เดี๋ยวกูไปจับให้ดูสักลายเอาไหม เอาไหม เอาป่ะ ทุกวันนี้มันก็ยังวิ่งมาอยู่เขาก็ยังฟ้องทุกวันมันวิ่งมานะรถหนึ่งศูนย์ประกอบการสามศูนย์ไม่เห็นมีจับอ่ะ ไปทำอะไรกันอยู่ ฮะใครมอเตอร์เวย์มาไหม
ครับ
เออทำหาอะไรกันอยู่อ่ะเก็บตังค์ไง เอาไหมเดี๋ยวฉันไปจับให้ดูสักคันหนึ่งเอาไหม ถ้าจับได้กูกระทืบพวกมึงนะ เอาเปล่า ไม่ทำหาอะไรกันเลยดีกว่าทางหลวงก็ห่วยแตก อย่าให้ด่านะ เพราะมันจะขึ้น รถตู้ทุกวันน่ะเช้าเจ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็นมันยังไปส่งทุกวัน เป็นรถทะเบียนหนึ่งศูนย์น่ะประกอบการสามศูนย์น่ะ ทำไมจับไม่ได้อ่ะฮะ หมดสภาพแล้วมั้งพวกเนี้ย เขายังฟ้องอยู่ทุกวันน่ะ ฉันมีคนคอยแอบดูทุกวันน่ะ วิ่งขึ้นจากอ่างทองมาน่ะรถหนึ่งศูนย์น่ะเที่ยวรับคนละมาเรื่อย แล้วก็วิ่งเข้ามาน่ะรถตู้อ่ะ ใส่เสื้อขาวเห็นเห็นเลย ไม่ได้ใส่เสื้อสีอะไรให้มันแปลกประหลาดเลย แล้ววิ่งเข้ารูไปเนี่ยหนึ่งศูนย์จะเข้ารูได้มีกี่คันยังรู้ยัง รถที่อนุญาตให้ประกอบการขนส่งที่วิ่งเข้ามาในช่องนั้นได้มีกี่คันรู้ยัง สวัสดิ์พระอินทร์ รู้ไหม ฮะ รองผู้การทางหลวงยืนขึ้นดิ รู้ไหม อ่าแล้วไม่ทำไม่ทำแล้ว ฮะ ฉันสั่งไปตั้งหลายวันแล้วอายกองทัพเขาบ้างนะ ทำไมท่านต้องรู้เส้นนั้นนะท่านเรียกขนส่งมาถามสิครับว่า มันมีรถอนุญาตประกอบการขนส่งกี่คันก็เอาโพยมาวางกลางไว้ไอ้รถที่วิ่งเข้าไปที่ไม่มีทะเบียนตามนี้ก็ จับให้หมด ทำไมไม่เห็นทำเลยอ่ะ หรือต้องทำเป็นตัวอย่างให้ดู ฮะ รถฉีดน้ำก็ต้องมีเยอะๆนะธรรมกายหรือไงคุณมานั่งกันไม่ยอมลุกก็ฉีดมันเข้าไปเนี่ยดูที่มันจะลุกไม่ลุก นะ ทางป้องกันนะท่านป้องกัน ป้องกันท่านได้ยินป่ะฮะ ป้องกัน เอ่อท่านประหลัดฮะท่านประหลัดครับ
การเข้าไปในในเนี่ยมันมีกี่อาคารทหารทหารก็ต้องจัดชุด
ได้ครับได้ครับ
นะฮะ ไปร่วมกันดู นะตรวจสอบ นะสมมติเขาแบ่งมีมียี่สิบอาคารมียี่สิบชุดก็ต้องจัดทหารมายี่สิบ ยี่สิบชุดจะชุดหนึ่งคนสองคนห้าคนอะไรก็แล้วแต่ นะฮะอีกชุดหนึ่งคือชุดชุดทั่วไปเคลียร์ในพื้นที่ไอ้ที่มันนั่งขวางนั่งอะไรเงี้ย นะฮะ เขามันคงจะมีปจเอาทหารนำไปจิตวิทยาแหละว่าเฮ้ยมึงไม่ออกกันร่วงนะมึงอะไรเงี้ยนะ